สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนทุกคนครับ วันนี้มาพบกับครูบอลสอนศิลป์นะครับ หล่อเท่คนเดิมอีกแล้วครับผมมาอีกแล้วเช่นเคยฮ่านะคนเดิมก็คนเดิมนะครับ วันนี้ก็บอกว่าจะมาสอนวิชาศิลปะนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับ ก็ครูบอลก็จะมาสอนต่อยอดครับ เป็นงานเทคนิคภาพลวงตาภาพสามมิติเหมือนเดิมครับ จากคราวที่แล้วที่เรานั้นวาดเป็นภาพเอ่อเป็นตัวอักษรนะครับ เป็นสามมิติตัวอักษรตัว เอ็ม ใช่ไหมภาพนี้ใช่ครับ แต่วันนี้ก็บอกว่าจะมาสอนต่อยอดครับ เราจะเปลี่ยนจากตัวอักษรเนี่ยมาเป็นผลไม้ดีกว่านะครับ มันอาจจะแบบ อาจจะดูแบบ ยากขึ้นมานิดนึงครับ หรือว่าง่ายกว่าก็ไม่ อันนี้ก็ไม่รู้นะ แล้วแต่คนเนาะ แล้วแต่นักเรียนเนาะ นะครับ ก็จะเป็นการวาดผลไม้ครับ เป็นแบบภาพลวงตาสามมิตินะครับ จะเป็นการวาดแบบภาพแอปเปิลนะครับ ง่ายๆนะครับ ดังภาพตัวอย่างดังต่อไปนี้ นี่เลย อ่า เห็นไหมครับ แบบนี้นะครับ จะเป็นผลไม้แอปเปิลเนาะ ง่ายๆนะครับ ก็จะเป็นการใช้เทคนิคในการตัดนะครับ อ่า เป็นการตัดนะเพื่อสร้างมิติภาพลวงตาขึ้นมานะครับ นะซึ่งสีก็จะมีสีประมาณนี้ครับผม นี่เลย อ่า นะเห็นไหมครับ จะมีสีดำแดงนะครับ น้ำตาลส้มเหลือง แล้วก็จะมีเขียวเข้มเขียวอ่อนนะครับ นะ ประมาณนี้เนาะสำหรับในการสำหรับสีนะครับ โอเคครับ ถ้าเกิดนักเรียนเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วนะครับ เตรียมสีพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาวาดภาพตามครูบอลสอนศิลป์เลยครับผม พร้อมแล้วตามมาเลย ลุย คชิง อ่ะ มาครับนักเรียนนะครับ ก่อนที่เราจะมาวาดภาพครูบอลก็ต้องขอย้ำเน้นทุกครั้งนะครับ ก็คือนักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อนะครับ เลขที่ชั้นข้างล่างผลงานให้ชัดเจนครับ หลังจากที่นักเรียนนั้นทำงานเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาในอัลบั้มนะครับ ในกลุ่มไลน์ประจำห้องเรียนนะครับ นะ โอเคนะครับ ครับ วันนี้เราก็จะมาวาดภาพเป็นแอปเปิลนะครับ แอปเปิลสามมิตินะครับ แล้วก็ใช้กรรไกรตัดนะครับ เป็นเทคนิคภาพลวงตานะครับ ผมเหมือนเดิมนะครับ ก็เราก็มาดูครับว่าเราจะวาดแอปเปิลตรงประมาณช่วงตรงกลางกระดาษครับนักเรียนนักเรียนกะคะเนจากสายตาเอานะครับ ว่ากึ่งกลางของกระดาษของตัวเองนั้นอยู่ประมาณตรงไหนนะครับ อ่ะวาดเลยครับ วาดแบบบางๆเบาๆไม่ไม่ต้องไปกดเข้มนะครับวาดตามครูบอลนะ แบบนี้เลย อ่ะประมาณนี้ นะครับ วงกลมบางๆเบาๆครับเสร็จแล้วต่อไปเราก็มาวาดเป็นเส้นโค้งประมาณช่วงบนตรงนี้นะครับนิดหน่อยอ่ะประมาณนี้ ปึ๊บ อืมประมาณนี้ เห็นไหมครับ นะต่อไปทีนี้แอปเปิลครับแอปเปิลเนี่ยรูปทรงฟอร์มของเขาเนี่ยมันจะไม่กลมนะครับ มันจะมีแบบว่า เอ่อเป็นฟอร์มของเขาโดยเฉพาะนะครับเราก็ต้องมา ใส่เพิ่มเติมอีกทีนึงครับอันนี้มันเป็นแค่โครงร่างครับเฉยๆนะครับเพราะเราต้องมาใส่รูปทรงอีกทีหนึ่งนะอ่ะประมาณนี้นะครับแอปเปิล แบบนี้นะครับ แอปเปิลครับมันจะโค้งตรงนี้นิดนึงครับแบบนี้ ปึ๊บ เห็นไหมครับ เห็นไหม ตรงนี้มันจะบุ๋มนิดนึงแล้วเราก็มา ล่างตามเส้นที่เราวาดไปแล้วครับเป็นวงกลมเมื่อกี้นะครับล่างออกมานิดนึง ปึ๊บนะครับ อืม อ่า ได้ครับเห็นไหมครับจะประมาณนี้เห็นไหมครับ มันก็จะมีรูปทรงของมันโดยเฉพาะแอปเปิลนะครับมันจะไม่กลมนะครับ ถ้ากลมเนี่ยมันจะเป็นส้มเนี่ยพวกส้มพวกลำไยอะไรพวกนี้แต่แอปเปิลมันจะไม่กลมซะทีเดียวไปแต่บางบาง บางลูกก็กลมบางลูกก็ไม่กลมแต่เราจะวาดเป็นแบบนี้ดีกว่าเพราะมันจะ มองออกมากกว่าเนาะโอเคนะครับ ต่อไปที่นี่นะครับนะครับเส้นตรงนี้ครับเส้นตรงนี้เราก็ ลบทิ้งไปครับเพราะเราจะไม่ใช้มันนะครับ เห็นไหม ครูบอลถึงบอกให้นักเรียนวาดแบบบางๆเบาๆไปก่อนเพราะว่าเราต้องลบทิ้งอยู่ดีเพราะมันเป็นเป็นแค่ เส้นโค้งล่างนะครับนักเรียน นะลบทิ้งไป นะครับเหลือว่าจะเส้นที่เราลากวาดใหม่เมื่อกี้นี้เนาะ อ่ะ นะครับ ต่อไปทีนี้ครับทีนี้เราก็ต้องมาใส่เป็นอะไรก็เรียกว่าเป็นก้านมันนะเป็นก้านเป็นแกนมันนะ ตรงนี้ตรงที่เราวาดเป็นเส้นโค้งมันอ่าใส่เลยครับ อืมแบบนี้ ปึ๊บ อืมล่างใหม่ทีหนึ่ง อ่ะประมาณนี้ นะครับ นะ ต่อไปทีนี้ครับทีนี้เราก็ต้องมาวาดเป็นพื้นครับเพื่อที่เราจะเอาไว้เป็นเป็นแนวตัดของเรานะครับ ให้นักเรียนครับ ลากเป็นเส้นแนวนอนบอกมาจากแอปเปิลนิดนึงบอลตามครูบอลนะแบบนี้เลย ปึ๊บแค่นี้นะครับนิดนึงเห็นไหมครับลากออกมานิดนึงแล้วก็เราก็ขีดเส้นเฉียงครับให้มันตกมาที่มุมกระดาษของนักเรียนนะครับแบบนี้เลย ลากมาเลยครับปึ๊บ ปึ๊บเห็นไหมครับให้มันตกมาที่มุมครับ นะทำแบบนี้อีกข้างหนึ่งนะครับให้เหมือนกัน ตรงนี้พยายามนักเรียนพยายามลากลากให้มันตรงๆนะครับถ้าเกิดใครไม่มั่นใจก็ใช้ไม้บรรทัด วางทาบก็ได้เลยใครจะ วาดคะเนจากสายตาแบบครูบอลก็ได้นะครับแล้วแต่นักเรียนนะไม่บังคับกัน อ่ะ แล้วก็ลากเส้นเฉียงเข้ามุมเหมือนกัน ปึ๊บ อ่ะมันก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับมันก็จะเป็นแบบคล้ายๆเป็นเป็นมุมโต๊ะนะเป็นขอบโต๊ะนะครับ นะ โอเคต่อไปทีนี้ทีนี้ครูบอลอยากให้นักเรียนครับวาดวงกลมตรงนี้ครับเอาไว้นิดนึงนะครับ ตรงนี้เป็นเป็นเป็นอะไรตรงนี้มันจะเป็นจุดไฮไลท์หรือจุดที่สว่างที่สุดของ Apple ซึ่งเราจะเว้นเป็นสีขาวไว้นะครับเอาวาดไป นะครับนักเรียนไม่ต้องไปกดเข้มนะครับร่างเบาๆเป็น ตำแหน่งเป็น mark เอาไว้นะครับแบบนี้ ประมาณนี้นะครับเบาๆนะครับไม่ต้องไปกดเข้มนะเพราะเราต้องลบอยู่ดี นะครับ อ่ะนะครับต่อไปก็วาดเป็นเงาตกทอดนะครับข้างล่าง เป็นวงรีครับนิดนึงนะนิดนึง อ่ะประมาณนี้นะครับ นะ โอเคนะครับนี่ก็เป็นการร่างภาพนะครับนะ ถ้านักเรียนคนไหนที่ไม่ทันตรงไหนนักเรียนก็ไปกด ดูอีกทีก็ได้นะครับแล้วค่อยๆวาดตามครูบอลเนาะโอเคนะครับ เสร็จแล้วครับสำหรับการร่างภาพ อ่าครับผมเมื่อกี้เราร่างภาพเสร็จแล้วต่อไปเราก็จะมาทำการลงสีครับนักเรียน ครับแอปเปิลนะครับมันจะมีอยู่ด้วยกันอยู่ประมาณเอ่อมีสีอะไรบ้างครับมีสีเหลืองสีเขียวเขียวอ่อนครับมีสีเหลืองเขียวอ่อนเขียวเข้ม ส้มแดงนะครับจะมีทั้งหมดห้าสีเราจะต้องลงสีที่มันอ่อนที่สุดก่อนก็คือสีเหลืองนะครับเดี๋ยวนักเรียนลงภาพไปลงสี ตามครูบอลนะครับนะ นี่นะครับสีเหลืองโอเคลุยครับ อ่าครับต่อไปเราก็จะมาลง สีเขียวอ่อนนะครับลงทับอีกทีนึงแต่ว่าเราจะไม่ต้อง เราจะลงแบบบางๆครับนักเรียนไม่ต้องไปกดน้ำหนักเข้มมากครับลงแค่แบบน้ำหนักกลางๆนะครับพอดีพอดีเนาะ อ่าเดี๋ยวนักเรียนลงภาพไปลงสีเขียวอ่อนตามครูบอลนะครับ อ่าครับผมหลังจากที่เรานั้นลงเป็นสีเขียวอ่อนใช่ไหมครับลงเป็นคล้ายๆเป็นพวก เป็นเอ่อเป็นร่องรอยเป็นแบบว่า เป็น texture ของ Apple นะครับบางส่วนครับลงแบบบางๆครับนั่นเลยเห็นไหมครับ ลงบางๆเบาๆแล้วก็ soft สีเหลืองให้กับกับสีเขียวให้มันเข้าเข้ากันนิดนึงนะครับ ต่อไปเราก็จะมาลงเป็นสีส้มครับเดี๋ยวนักเรียนลงลงสีส้มตามครูบอลเนาะโอเคนะครับ อ่าครับผมเมื่อกี้หลังหลังจากที่เรานั้นได้ลงเป็นสีส้มใช่ไหมครับเห็นไหมครับ บริเวณตรงสีส้มกับสีเขียวเนี่ยครูบอลจะ ให้สีส้มมันทับสีเขียวนิดนึงเห็นไหมครับเพื่อที่จะให้สีนั้นมันมีความซอฟต์เข้าหากันให้ได้มากที่สุดนะครับนักเรียนเห็นไหมครับ นะ ทับได้นิดนึงครับนักเรียนเห็นไหมครับ ลงสีส้มนักเรียนก็ไม่ต้องลงเข้มมากครับลงแบบน้ำหนักกลางๆครับพอดีพอดีนะครับนักเรียนนะ นะครับแล้วตรงนี้เห็นไหมครับไอ้ตรงตรงนี้ที่เราวาดวงกลมไว้เนี่ยเราก็สามารถเอายางลบ มาลบได้เลยนะครับลบทิ้งไปเลย นะครับ ลบรอยดินสอออกไป นะครับว่าเราจะ ว่าเราได้ตำแหน่งที่ชัดเจนแล้วว่าตรงนี้เราจะเว้นไว้ เนาะ นะครับถ้าเกิดนักเรียนไปวาดตรงนี้มันเป็นเข้มๆมันก็จะลบออกยากแล้วมันมันก็จะเกิดเป็นรอยนะครับนิดนึงนะมันจะไม่สวยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องล่างเบาๆครับเหมือนเหมือนที่ครูบอลบอกครับล่างเบาๆไม่ต้องไปกดเข้มมาก เห็นไหม เห็นไหมขนาดครูบอลล่างเบาๆไหมครับมันจะมีร่องรอยอะไรไหมครับเห็นไหมนิดนึงเลย นะครับไม่เป็นไร ช่างมัน ต่อไปเราก็จะมาลงสีแดงครับทับสีส้มอีกทีครับเดี๋ยวนักเรียนลงสีแดงตามครูบอลเลยเนาะ โอเคนะครับ
It's been three days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you. I can't forget about you. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you, believe in you. Oh, I just gotta know, will you be here forever?
อ่าเห็นไหมครับเมื่อกี้เราลงเป็นแอปเปิลเป็นสีแดงใช่ไหมครับเห็นไหมครับตรงนี้ไหมครับตรงนี้ครูบอลก็จะลงสีแดงทับกับสีเขียวสีส้มสีเหลืองเห็นไหมครับ ลงทับไปแล้วก็เกลี่ยน้ำหนักให้มันกลมกลืนกันได้มากที่สุดนะครับแต่ทีนี้นะครับตรงเห็นไหมครับตรงนี้น้ำหนักมันยังไม่ มันยังไม่ค่อยกลมกลืนกันเราก็ต้องใช้สี เอ่อสีเหลืองสีส้มแล้วก็สีเขียวนะครับมาช่วยระบายทับเกลี่ยน้ำหนักกบแดงอีกทีหนึ่งเพื่อให้มันมีความกลมกลืนมากที่สุดนะครับเดี๋ยวนักเรียนทำตามครูบอลนะครับ เริ่มต้นจากครูบอลจะใช้เป็นสีส้ม แล้วก็สีเขียวแล้วก็ใช้เป็นสีเหลืองระบายทับทีหลังนะครับเดี๋ยวทำตามทำ ทำตามครูบอลนะโอเค
Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you, believe in you. Oh, I just gotta know. Will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know, I just gotta know. Will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. Oh, I just gotta know. Will you be here forever? I gotta know, I gotta know. And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know.
อ่าเห็นไหมครับเห็นไหมครับเมื่อกี้เราเราได้ลงเป็นสีน้ำตาลไปเห็นไหมครับลงเป็นน้ำหนักเงาแอปเปิลแล้วก็ระบายเป็นก้านเข้าตรงนี้ไหมครับตรงโค้งๆเนี่ยตรงหลุมของมันเนี่ย นะครับต่อไปทีนี้ ตรงช่วงของสีเขียวอ่อนครูบอลจะใช้เป็นสีเขียวเข้มนะครับ เอ่อลงเป็นเงาเป็น texture อีกน้ำหนักหนึ่งเดี๋ยวนักเรียนลงตามครูนะครับโอเคนะ อ่าเห็นไหมครับเมื่อกี้ครูบอลได้ใช้เป็นสีเขียวเข้มใช่ไหมครับลงเป็นน้ำหนักเงาเอ้ยเป็น texture ของสีเขียวอ่อนทีนึงเห็นไหมครับนิดหน่อย นะไม่ต้องลงเยอะนะครับประมาณนี้ ต่อไปที่เราก็จะมาสุดท้ายครับเราก็จะมาใช้เป็นสีดำนะครับ ลงเป็นเงาตกทอดแล้วก็ลงบางเอ่อลงเงาบางส่วนบนแอปเปิลอีกทีหนึ่งนะครับก็เสร็จแล้ว นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวนักเรียนทำตามครูบอลนะครับใช้เป็นสีดำ นะครับผม โอเค อ่าครับผมนะครับเห็นไหมครับ เมื่อกี้เราลงน้ำหนักดำกับเงาสะท้อนนะครับแล้วก็เราก็ลงแบบว่าเงานิดหน่อยบนแอปเปิลนะเห็นไหมครับมันก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับเห็นไหมวิ่งเลยนะครับ ต่อไปเราก็จะมาทำการนะครับตัดนะครับ ตัดนะครับตัดตามนี้ครับเนี่ยตัดตามมุมเอ่อที่เราวาดเป็นมุมโต๊ะไว้ตรงนี้เห็นไหมครับตัดตามไปเลยครับแล้วก็ เลาะมาค่อยๆตัดตามแอปเปิลรูปทรงมันครับเรื่อยๆประมาณนี้นะครับเดี๋ยวนักเรียนตัดตามครูก็ได้นะครับ หรือถ้าเกิดใครที่ตัดไม่เก่งหรือยังไงก็ให้ผู้ปกครองช่วยตัดก็ได้เนาะเพราะอาจจะโดนมือนักเรียนอาจจะเป็นอันตรายได้ นะครับอ่ามาเดี๋ยวตัดตามครูบอลนะครับช้าๆนะครับปึ๊บ เดี๋ยวยกน้ำก่อน อ่ากรรไกรนะครับ ตัดเลยครับมุมโต๊ะตรงนี้นะครับมานี่เลยอ่ะลุยครับ นะครับค่อยๆตัดนะครับนักเรียนตัดตามรอยที่เราวาดไปเลยครับ อ่าแบบนี้อันนี้เห็นไหมครับแล้วเราก็ตัด ตามฟอร์มแอปเปิลที่เราวาดเอาไว้เลยครับ ช้าๆค่อยๆตัดครับเดี๋ยวเดี๋ยวแอปเปิลมันจะจะแหว่งนะครับอ่า นะ อ่า ตัดเรื่อยๆครับตัดตามรอยเรื่อยๆครับผม ปึ๊บ นะครับไอ้ตรงก้านนะครับเห็นไหมครับตรงก้านตรงแกนสำคัญครับค่อยๆตัดครับค่อยๆเลี้ยวตัดช้าๆนะครับ ปึ๊บ นะครับ ช้าๆครับ ค่อยๆตัดให้มันจงตัดนิดนึงครับตรงก้าน ไอ้ตรงก้านนักเรียนก็ไม่ต้องไปวาดยาวมากครับถ้าเกิดวาดยาวมากเดี๋ยวเธอจะตัดลำบากนะ โอเค อ่ะ ลุยครับดูต่อครับ ตัดมาเรื่อยๆครับตัดมาเรื่อยๆเลย อ่ะแล้วเราก็มาตัดตามรอย ขอบมุมโต๊ะเห็นไหมนะ อ่ะ นะครับ ตัดตามรอยขอบมุมโต๊ะอีกทีครับผม ปึ๊บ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  แล้วก็บิด นะครับ อ่ะ อ่ะโอเคครับก็จะได้ประมาณนี้ ประมาณนี้ เห็นไหมครับประมาณนี้เลยเห็นไหมครับเห็นไหม เห็นไหมครับตรงนี้ครับแบบนี้มันจะมองไม่ออกเดี๋ยวเราจะไปวางบนวัตถุ ที่มันมีสีดำนะครับมันก็จะชัดเจนมากกว่านี้นะอ่ะเดี๋ยวดูประมาณนี้นะครับ ดูนะ วางปุ๊บนี่เห็นไหมครับ เราก็วางทาบไปปุ๊บนี่ อ่า เห็นไหมครับ เห็นไหมมันก็จะเหมือนกับแอปเปิลนะครับลอยอยู่บนลอยนะครับมันก็จะแบบดูแบบว่าเป็นสามมิตินะครับเป็นภาพหลอกตาได้เลยเห็นไหม นะครับมันก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับ นะครับวาดผลไม้นะครับแอปเปิลนะครับสามมิตินะแบบภาพลวงตานะครับ นะ ถ้าเกิดนักเรียนคนไหนครับที่ยังไม่ทันตรงไหนนักเรียนก็ไปเปิดคลิปของครูบอลนะครับดู ย้อนหลังได้นะครับ นะ ก็ค่อยทำไปครับนะครับนักเรียนนะครับสำคัญคือนักเรียนต้องค่อยๆตัดนะครับตัดให้มันถูกต้องครับแล้วก็ตรงนี้เห็นครับตรง แกนตรงก้านของแอปเปิลนะค่อยๆตัดครับอย่ามันขาดนะครับ นะ โอเคครับผมเสร็จแล้วเย่ อ่าโอเคครับนักเรียนเป็นไงครับสำหรับคลิปการสอนคลิปนี้นะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนนะครับไม่มากก็น้อย นะครับแล้วครูก็หวังใจอย่างยิ่งครับว่านักเรียนจะทำงานของครูบอลด้วยความ ตั้งใจและความเต็มใจนะครับไม่เผางานมาส่งครูบอลเนาะนะครับครูบอลขอร้องนะ ขอร้องเถอะนะครับทำมานะครับนะครับทำมาแบบไม่ไม่ไม่ต้องรีบครับทำมาเรื่อยๆครับนักเรียนนักเรียนครับแต่ ขอให้คือต้องขอให้ส่งเนาะ นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครูบอลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ